สวัสดีครับจากร้านทุนเซอร์วิสนะครับ เครื่องกลึงเล็กนะครับ ตอนนี้ รอบนี้นะครับ เหลือสามเครื่อง นะครับ ก็ มีเจ้าของครบทุกเครื่องแล้วนะครับ ก็ test นะครับ test test ส่งลูกค้านะครับสำหรับวันนี้นะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวนี้นะครับของอาช่างทิติพงศ์นะครับ ตัวนี้น่าจะเข้ามารับเองนะครับ แล้วก็ ตัวที่สอง ตัวนี้ส่งเชียงใหม่นะครับของของช่างทีพิพัฒน์นะครับ ตัวนี้ นะครับเดินทางไปช่วยงานที่เชียงใหม่นะครับ ตัวที่สาม นะครับ ตัวสุดท้ายของช่างเสกสรรนะครับ โอนเงินมาเมื่อคืนนี้ ตัวนี้ส่งราชบุรีนะครับ ของช่างเสกสรร ก็ ทุกเครื่องนะครับ ทุกเครื่อง ก็เป็นงานมอเตอร์ไซค์ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นงานมอเตอร์ไซค์ ก็ส่วนมากก็ลูกค้าทางร้านนะครับ ก็จะเป็น ช่างซ่อมนะครับ ช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับ เป็นร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเครื่องกันสักหน่อยนึงนะครับ มีส่วนไหนบ้าง นะครับอ่ะเริ่มจากว่า ตัวนี้นะครับเป็น Speed Control ตัวนี้เป็นฟิวส์นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Forward Reverse นะครับ ตัวนี้เป็น Emergency กรณีฉุกเฉินกดได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เป็น Feed Direction นะครับ เปิด feed เปิดเดิน feed เข้านะครับ หยุดแล้วก็เดิน feed ออกนะครับ ตัวนี้ นะครับเป็น Feed Direction นุ่มครับเสียงเงียบ นะครับ เครื่องกลึงตัวนี้นะครับ ขนาดหัวจับ ห้า นิ้ว รูผ่าน สามสิบแปด มิล กลึงได้ทั้งเกลียวนิ้วและเกลียวมิลนะครับ กลึงได้ทั้งเกลียวซ้ายเกลียวขวา หัวจับ ห้า นิ้ว กลึงงานยาวได้ สี่ร้อย มิลนะครับ สี่ร้อย มิล รุ่นนี้ก็จะมีตัวนาฬิกากลึงเกลียวเข้ามาให้ด้วย นะครับ ทุกเครื่องนะครับก็จะมีเหมือนกันหมดนะครับ อ่ามาดู เครื่องนี้นะครับ ก็จะมีนาฬิกากลึงเกลียวมาให้นะครับ ทุกเครื่องเลย แบบนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจ เครื่องกลึงนะครับ ก็ทักสอบถามเข้ามาได้ ทักสอบถามเข้ามาได้เลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ